ไข่ตั๊กแตนปาตังก้า รับด้วยจ้าคุณยายบอกว่า <laughs> ต้องให้ สวัสดีจ้ามื้อนี้ มาพ้อกันกับจังซี่กะแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อยู่ที่ ฟาร์มตั๊กแตนของคุณยายแก้วคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องที่พาอั่นมาถามคุณยายเบิ่งเด้อจ้าว่าเฮ็ดแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดอีหยังหาจัง
ยายก็เฮ็ดนาหั่นล่ะแต่กี้น่ะเฮ็ดนา
จ้า
อันมีโรงเรือนตั๊กแตนนี่คือเฮ็ดที่พอซ้ำขายขายซ้ำเบี้ยบักพริกบักเขือซ้ำกะหล่ำขายคือ
ให้ว่าปลูกปลูกปลูกพืชเนาะว่าจังซั่น
ถ้าเฮาเฮ็ด จ้าปลูกพืช
จ้า
คือปลูกพืชนี่มันได้ใส่สารเคมีบ่คือเลี้ยงตั๊กแตนแล้วก็ใช้เวลาโดน
จ้า
ปลูกพืชนี่ต้องสามเดือนสี่เดือนค่อยได้เก็บผลผลิตขายปลูกกะหล่ำมังสิก็ได้อันนี้ตั๊กแตนแค่เฮาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกับสามมื้อนี่นี่ค่ะ
อืม จ้ะ เดือนหนึ่งกับสามมื้อพี่น้องจ้ะ
ที่ จ้าเดือนหนึ่งกับสามมื้อแล้วนี่ได้เก็บอันโตขายได้เก็บไข่นี่
อืม
บ่ยากเลี้ยงก็บ่ยากว่าแต่ขอให้เฮามีหญ้า
บัดนี้แต่ขายตูมันนี่ ได้เท่าใดจ้ะบัดนี้
ห้วยยายลงอันกิโลหนึ่งเนาะได้หมื่นได้เป็นหมื่นลงไข่กิโลหนึ่ง
ลงไข่ ลงลงไข่กิโลหนึ่งนี่จ้ะลงไข่ไข่แบบนี้ได้จ้ะแล้วมันสีพอออกมาเป็นเป็นโตพี่น้องขายได้เป็นเป็นเงินหมื่นบาท
ถ้าขายตัวได้เป็นหมื่น เป็นตัวน้อยๆ แล้ว ขายแต่ตัวอ่อนก็ขายไปละลินี่นะตัวอ่อนก็ขายละขายเป็นกระสังอีกก็ขายได้ประมาณสี่หมื่นห้าพุ่นละ
อืม อืม
ถึงจะลงกิโลหนึ่งนี่นะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ยายขายไปนี่
ลงกิลงลงไข่กิโลหนึ่งสิได้อยู่ประมาณเงินหมื่นห้าพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาจ้ะผู้ใด
เดือนเดียวเนาะ
ใช้เวลาแค่เดือนเดียวจ้ะ กับอีกคันว่าอย่างหลายสิบห้ามื้อหนึ่งเดือนสิบห้าวันบ่เกินนี่แม่นบ่จ้ะคุณยาย
ของยายของยายไม่ถึงนั่น
ไม่ถึงหนึ่งเดือนกับห้าวันแม่นบ่จ้ะ
ของยาย แมน สามวันมาหอดหาวันเพราะว่าวันที่สิบสองเพราะว่าวันที่สิบสองยายมันเริ่มคลอดวันที่สิบสองยายเก็บวันที่สิบห้ามานี่
โอ้ยสามวัน จ้ะ จ้ะ
แม่นเดือนหนึ่งกับสามวันนี่ไง
เดือนหนึ่งเดือนกับสามวันพี่น้องจ้ะ
สามวันจ้า
ใช้เวลาบ่หลายจ้ะได้เงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแต่เฉพาะขายโตเด้จ้ะพี่น้องอันนี้ ยังบ่ได้ขายรวมขายไข่นี่จ้ะคือไข่นี่เฮาเพิ่นก็สิได้ อีก ได้ขายได้อีกไข่นี่คือขายได้อีกจ้ะพี่น้องจ้ะเฉพาะโตเพิ่นขายไปแล้ว ได้เงินหมื่นห้าพี่น้อง เพาะไข่กิโลหนึ่ง อันนี้ไข่นี่ขีดละพันกิโลละหมื่นจ้ะพี่น้องพามาเบิ่งไข่ใกล้ๆเบิ่งนี่ลักษณะของไข่ตั๊กแตน นี่จ้ะ ลักษณะของไข่ตั๊กแตนจะเป็นยาวๆแบบนี้ วัตถุดิบตามที่เฮามีจ้ะ เพราะว่าคุณยายก็เฮ็ดตามวัตถุดิบที่มีจ้ะ บ่ได้สิ้นเปลืองหลาย บ่ต้องหาวัตถุดิบอิหยังให้มันยุ่งยาก
เห็นบ่ถ้าทรายถ้าทรายลึกมันจะฝักยาว
นี่จ้ะ เคล็ดลับเด้อจ้ะ คุณยายบอกว่า <laughs> ต้องให้ทรายลึก มีความความลึกจ้ะ ไข่สิสิยาว อันนี้คือไข่ใส่กระสอบนี่มันสั้นพี่น้อง นี่จ้ะ เทียบใส่เทียบใส่กัน อันนี้ไข่ใส่กระสอบ ใส่ใส่อันนี้ใส่ใส่กระตาใส่ใส่ที่มันมีความลึกก่อนกันนะจ้ะพี่น้อง มันสิได้ไข่ยาวไข่งาม
ก็ร่อนสิละบัดนี้ให้ทรายแห้งแล้วเราก็ไปร่อนอีกนี่นะกว่าสิแพ็คให้ลูกค้านะ
อืม
นะ
คือเอาทรายออกให้หลายที่สุด
เก็บกวาดเก็บ จ้าก็ฟองน้ำอีก
จ้ะ
มันเขาเรียกว่าฟองน้ำอยู่ปลายๆมันนี่นะเห็นบ่
จ้ะเบิ่งฟองน้ำ
นี่นี่อันนี่อันงามๆเลยนี่เห็นบ่
จ้ะ
มันมันเลิกถ้าทรายเลิกมันจะงามแบบนี้มันจะ
จ้ะ
ยาวๆแบบนั้นเลย
ไข่ตั๊กแตนปาตังก้า อืมผู้ใดสนใจก็สั่งนำคุณยายได้เด้อจ้ะ อุดหนุนเพิ่นได้จ้ะ เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาสั่งได้จ้า อาชีพเสริมลองเฮ็ดเบิ่งจ้านี่จ้า